อันนี้แล้วเหรอลงแล้วเหรอ
ใช่นั่นแล้ว
แล้วก็ปูดไปที่เราไม่ยากจะทอดไข่
แล้วหนูจะไปยังไงล่ะทีนี้
ไม่ยากจะเจียวไข่แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะค่ะ
อ๋อก็ยังหันไปยังสาม
ส้มตำมะละกอคุยสุก
กดนะ เดี๋ยวคอยหันมาตามก็ตามเลยแม่อันนี้ หาจานมาใส่ให้แม่ เจียวไข่กินกับส้มตำพี่น้องเอ้ย
ส้มตำเหรอ
เจียวไข่กินกับส้มตำบักหุ่ง ตำแล้ว
จะตำส้มตำให้หน่อยอ่ะ
ตำแล้วยัง
ยัง ชิมแล้วก็รสชาติได้อยู่
เติมจานเลยพี่น้อง ตำดีๆตำดีๆทำไมแต่ทั้งทีก็ได้
เอ๊ะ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 
บึบ เอาถือกล่องให้แน่แล้ว ถือกล่องให้แม่แน่
เอ๊ะ แม่มาลองชิมส้มตำสิ
ที่เหมืองแสบบ่
ยังไม่ได้ตรงไหน
ได้ยัง
ยังไม่ได้ ยังไม่เห็น
เจียวไข่กินกับส้มตำบ่มีแนวกินจักสิกินกับหยังพี่น้องเอ้ยมาเด้อหอมๆปลาร้า เอาน้องพลอยหันมาทางนี้
อะไรเหรอ
เอาขวดมาขวดมาขวดตำบักหุ่งมา
ไหน เฮ้ได้ยัง
ได้แล้วก็แม่บอกให้เอาออก
แม่
ตักใส่ตักใส่นี่
ตักใส่ไหน ตักใส่ไหน
ตักใส่จานติโน่นั่นติจานนั่นน่ะเออ
อืม
เออ ตักใส่จานนั่นตัวตำบักหุ่งกินกับอันนี้ให้หลานน้อยตักให้
เออ
ไม่อยากกระทายกล้อง มันสิติดเด็กมันสิบ่ได้เด้นี่เขาสิปิด
ไม่ได้ยัง
ตักให้หมดน้ำโน้มมันนั่นเอาลงมาโลดเออ น้ำลายออกแล้วบัดนี้ ขวดเลยโคกลงให้หมดนั่นขวดลงมานั่นเลยโคกไว้อยู่ตั้งไว้จังซั่นละลูกตั้งไว้จังซั่นละโกยโกยลงมา
ใช่ยังฮะ
เคลียร์ลงมาให้มันเบิดนี่ในในโคกนี่เคลียร์ลงมาให้มันเบิดเออเออเออ เคลียร์ลงให้มันเบิดเออ กินกับตำบักหุ่ง เจ้าสิภาพสวัสดีค่ะ โอ้ยพอแล้วพอแล้วไปไป สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ประวันเนเด้อสุดสวยสุดหล่อทั่วโลก
เป็นตาแซ่บแท้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย